อะไรได้ไหมได้ไหมคะทำงานได้ไหมได้ปะโอเคไหมโอเคอ่ะมา อ่ะนางแบบขึ้นนั่งขึ้นนอน ขึ้นนอนเลยขึ้นนอนเลยจัดท่าสวยๆจัดท่าสวยๆอ่าถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก ถอยไปอีกเอาคางเกยตรงนี้เอาคางเกยอ่าคางเกยอย่างนั้นถูกต้อง นะคางเกยเนี่ยนะนิ่งๆนะ นิ่งๆนะ ป๋ารอก่อนนะอย่าพึ่งนะ พี่ควิดมองทางขวานี้มองขวานี้ มองทางนี้มองนี้มองนี้เอียงมาเอียงมา หนึ่งสอง สามเก เอานะนิ่งๆนะ หนึ่ง สอง อ่ะรางวัล เปลี่ยนมุม พี่ควิดเปลี่ยนมุมเอาอันนี้เอาเอานอนพี่ควิดนอนตรงนี้ลูกนอนนอนอ่ะขยับหน่อยขยับขยับนอนอ่ะนอนสบายสบายอ่ะนอนอย่างนี้เลยนะนอนอย่างนี้เลยนะรอนะ โอเคให้ป๋าถ่ายรูปกันนะนอนเอาท่านี้เอาท่านี้ป๋าจะได้ท่านี้อย่าท่านี้อ่ะเรียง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 นิ่ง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 โอเคท่านิ่งนิ่งเลยรอก่อนถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยว ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวได้ท่าแรงอันนี้อ่ะมา เอียงมาเอียงมาเอียงอ่ะรอ รอก่อนรอตรงนี้เอาไว้ป๋าตรงทางนี้เอาท่านี้เอาค่ะ อ่ะนะอ่ะโอเคแล้วสวยแล้วหนึ่ง สองสาม อีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามโอ้โหอ่ะค่าแรง หมาทำงานมีค่าแรงใช่ไหมใช่ไหมคะถูกป่ะใช้ค่าแรงหนูไหมใช่ไหมคะ ใช่ป่ะบอกกันดิใช่อ่ะค่าแรง ถ่ายอีกไหม ถ่ายป่ะ พร้อมทำงานไหมพร้อมไหม พร้อมทำงานไหมพงอ่ะพงพงทีนี้อ่าโอเคพร้อมทำงานอ่ะรอก่อน รอก่อน อ่ะทางนี้นอนหงายพี่ขวิดนอนหงายเค้งเค้งเค้งมาเค้งมาอ่าเค้งนี้เค้งนี้อ่าโชว์เอาหัวมาหัวมา นี่แน่อ่านอนหงายเลยหงายเอเลยหงายเอเลยนะหงายเองี้นะ อ่านิ่ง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  อ่าป๋าพร้อมแล้ว พี่ขวิดหงายกันสิหงายหงายเอ็งมาเอ็งมาเอ็งเอ็งมาทางนี้ทางนี้อ่ะไอ้ทางนี้ทางนี้อ่าทางนี้นะ ถูกต้องเอานิ่งๆอย่างนี้เลยนะลูกนะ เอาไงเอาทางนี้หน่อยเค้งนี่เค้งลงมาก่อนเค้งลงมาก่อนอ่ะนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆโอเคนะ ไอ้ไม่สวยเหรอไม่สวยเอาไม่มา มามามาป๋าขยับให้ อ่ะพี่ผิดตุ๊บ อ่าเอ็งมาเอ็งมาตรงนี้อ่านี่อย่างนี้สวย พร้อมทำงาน มาพร้อมทำงานหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวัน อ่ะนะ มองกล้องมองกล้อง หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม นะ อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วออกมาได้